สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้นะครับ เรามาพิจารณาหุ้น แนวอาร์บิทราจนะครับ เน้นคว้าหรือค้ากำไรส่วนต่างนะครับ ในกราบขอบพระคุณนะครับ FC ที่เป็นสมาชิกอยู่ใน พอร์ต เกษียณเร็วเกษียณรวยด้วยแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทางช่อง YouTube ด้วยที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับ ก็คือหุ้นสหมิตรเครื่องกลนะครับ สหมิตรเครื่องกล หรือตัวย่อก็คือสมิธนั่นแหละนะครับ เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเขานำเข้าเครื่องจักรเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมต่างๆนะเครื่องจักรกลเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาขายต่ออย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีความน่าสนใจ หลายประการนะครับโดยเฉพาะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับเขาจัดไว้ถึง36 ลำดับเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับหุ้นตัวนี้ก็ อยู่เขตยานนาวากรุงเทพนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมก็สินค้าอุตสาหกรรมนะครับหมวดธุรกิจเหล็กและก็ผลิตภัณฑ์โลหะนะครับ มันไม่ใช่หุ้นที่ ผลิตและจำหน่ายเหล็กนะครับแต่ว่าที่มันเป็นหมวดธุรกิจเหล็กและก็ผลิตภัณฑ์โลหะเนี่ยก็คือมันเป็นเครื่องจักรนะครับเป็นเครื่องจักร อันนี้ราคาพาอยู่ที่1 บาทนะครับ นโยบายการจ่ายปันผล ของผู้บริหารคณะกรรมการบริษัทก็คือไม่น้อยกว่า40%นะครับของกำไรสุทธินะครับ อันนี้ในส่วนของทุนจดทะเบียนก็550 ล้านนะครับ ชำระก็เกือบเต็มนะครับ530 ล้านเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ ยอมรับได้นะครับยอมรับได้ คราวนี้ในส่วนของ ข้อมูล ในส่วนของ Fact Sheet นั้นเราก็ ดูนะครับว่าธุรกิจแนวเนี้ยนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือเขานะครับนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมนะครับวัตถุดิบเครื่องจักรและอุปกรณ์สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ Market Cap ก็เล็กๆนะครับ 1,800 กว่าล้านนะครับ อันนี้มูลค่ากิจการนะครับ เมื่อเทียบกับกำไรก่อนต้นทุนทางการเงินไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับภาษีหรือค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายต่างๆเนี่ยนะครับค่ากู๊ดวิลต่างๆนะครับ ค่าความนิยมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9.15 เท่านะครับก็ถือว่า ใกล้เคียงกับยุติธรรมนะครับมีส่วนลดนิดหน่อยนะครับมีส่วนลดนิดหน่อยประมาณ 8% นะครับมีส่วนลดจากมูลค่าของกิจการประมาณ 8% นะครับ แล้วก็ราคามีส่วนลดจาก price to book value เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับ book value นะครับมูลค่าตามบัญชีนะครับที่บันทึก ตัวเลขตามบัญชีเนี่ยเฉยๆเนี่ยนะครับ 28% นะครับ ราคามีส่วนลดนะครับ 28% นะครับอันนี้ กรอบราคาสูงสุดต่ำสุดในรอบ52สัปดาห์นะครับ3บาท22นะครับอยู่ระหว่างเนี้ยนะครับไปจนถึง4บาท46นะครับอันนี้ในส่วนของนะครับหุ้นตัวนี้มันมีความน่าสนใจก็คือ1ก็คืออายุอานามนะครับ ก็อยู่ในหุ้นที่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน ตามหมวดของตนเองนะครับก็คืออยู่มาอย่างยาวนาน20ปีนะครับ20ปี นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับข้อดีก็คืออยู่มาอย่างยาวนาน20ปีหุ้นตัวไหน20ปีขึ้นไปในน่ารักนะครับ โดยเฉพาะเรานำไปประกอบการตัดสินใจการลงทุนนะครับกับข้ออื่นๆนะครับ IPO นะครับ IPO ใน2บาท75เห็นไหมครับราคาเพิ่มจาก IPO นะครับอย่างนี้นะครับสูงกว่า IPO ก็ถือว่าผ่านมาตั้ง20ปีนะครับอันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวพา1บาทนะครับ คราวนี้อยากจะให้ดูก็นี่แหละครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อตะกี้ว่าโอ้โหนะครับมีการกระจายหุ้นนะครับอยู่ในตระกูลต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แต้มสิริชัยนะครับศรีธรรมรัตน์ศรีธรรัตน์กุลอย่างเงี้ยครับศิวลักษณ์นะครับอันเนี้ยนะครับเราก็ดูว่าอ๋อมีหลากหลายนามสกุลนะครับลีสวัสดิ์ตระกูลก็มีนะครับวิริยะเมตตากุลอย่างเงี้ยนะครับ ธนาคารกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับสิริพัฒนากุลขจรนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราดูไปมันจะมีหลากหลายนามสกุลนะครับ โสพลพาณิชย์ก็มีนะครับโสพลพาณิชย์อย่างเงี้ยนะครับชาติสิรินะครับโสพลพาณิชย์อย่างนี้ชาลีแล้วก็มี น้องๆด้วยนะครับก็คือเด็กชายพระคินนะครับแต้มสิริชัยหุ้นบางตัวก็มีเด็กหญิงอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ผู้ปกครองนะครับเป็นผู้ รับรองให้นะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับมันมีความน่ารักอยู่มา 20 ปีเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลปีละ2ครั้งอย่างเงี้ย2ครั้ง2ครั้งนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะครับเราคำนวณจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับ24 สตางค์อย่างปีนี้นะครับเริ่มต้น นะครับ2 พฤษภาที่จ่ายไปเนี่ยนะครับ14 สตางค์นะครับใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับถ้าครั้งต่อไปนะช่วงสิงหากันยาจ่ายอีก10 สตางค์ก็จะเท่ากันนะครับถ้าจ่าย24 สตางค์เนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับ หุ้นที่จ่ายปันผลอยู่ที่ 6-7% เลยทีเดียวนะครับ อันเนี้ยนะครับเราดูจากตรงเนี้ยนะครับก็ถือว่าในแต่ละปีนะครับจ่ายปันผลเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ อันเนี้ยถามว่าเกินที่เขาหาได้ไหมนะครับ อันนี้ ไม่เกินนะครับ แต่ว่าตรงตามนโยบายการจ่ายปันผลที่ประกาศไว้นะครับว่าไม่น้อยกว่าร้อยละ 40 ของกำไรสุทธิอย่าง 14 สตางค์ใช่ไหมครับต่อหุ้น อย่างปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ 27 สตางค์ต่อหุ้นที่เขาหาได้ เขาเอามาจ่าย 14 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันเกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งไปนิดหนึ่งก็คือ 50% นั่นแหละนะครับ ก็คือเกิน 40 ละอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือนะครับหุ้นที่จ่ายปันผลนะครับ ตามนโยบายที่เขาประกาศไว้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็นะครับเราพิจารณาทดสอบไปหลายปีนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของสุขภาพหุ้นตัวนี้บ้างว่าดีหรือแย่นะครับ อัตราส่วนทางการเงินสภาพคล่องนะครับ หรือ CR เนี่ย เราร้องขอว่า เท่ากับหรือมากกว่า 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยถือว่า เป็นหุ้นที่มีสุขภาพยอดเยี่ยมนะครับ แล้วเราตีคู่นะครับ พิจารณาควบคู่กับหนี้สินก็คือ DE นะครับ ถ้าต่ำกว่า 1 ได้ยิ่งดี อันนี้ต่ำกว่า 0.8 อีกนะครับ ก็ถ้าเราดูจาก งบดุลตรงเนี้ยถือว่าเป็นบริษัทที่มี งบการเงินนะครับ อยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับ งบการเงินในส่วนของงบดุลนะครับ เราไปดูวงจรเงินสดนะครับ วงจรเงินสดเนี่ยถ้าสภาพคล่อง 10 กว่าเท่าอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ ไป 10 รอบปีบัญชีเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับในแต่ละปีบัญชีนะครับ10 11 12 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ในแต่ละปีก็อยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ใช่ว่าปี 1 12 อีกปี 1 1 บ้าง 2 บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันเนี้ยอยู่ในระดับนะครับ 6 5 6 7 6 8 อย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในระดับ 10 เท่าเลยอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูในส่วนของวงจรเงินสดเนี่ยเก็บเงิน นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนนะครับ เก็บเงินได้ เอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าประมาณเดือนหนึ่งนะครับ หรือเดือนนิดๆนะครับ ถือว่า คนที่นะครับเป็นเจ้าหนี้การค้าก็ได้เงินไปหมุนเร็วอยู่นะครับ อันนี้ไม่น่าห่วงเพราะว่าสภาพคล่องของเขาเอาอยู่นะครับ จะจ่ายเร็วกว่าเป็นเดือน 2 เดือนนี้ก็เอาอยู่สบายมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ได้สบายนะครับ อยู่ได้ไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับ ในส่วนของสภาพคล่องทางการเงินที่หมุนเวียนอยู่ในธุรกิจอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาแค่ 2 เท่าต่อปีนะ อันนี้มัน 10 เท่านะครับ เราเอาไปหาร2เนี่ยมันก็อยู่ได้อย่างน้อยๆก็ 5 ปีละนะครับ ในส่วนของงบกระแสเงินสดทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเราดูตรงนี้นะครับ ถ้า เงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานมันเป็นบวกเนี่ยนะครับมันดีนะครับอันนี้ก็300กว่าล้านนะครับนี้ปี67เนี่ย200กว่าล้านนะครับแล้วก็ปี68 Q1 เนี่ย90ล้านละนะครับปีที่ผ่านมาปี67แค่21ล้านเองนะครับปีนี้นะครับถ้านะครับ Q นะครับ Q ต่อ Q นะครับไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยเทียบกันเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเพิ่มขึ้นเยอะมาก300กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบเนี่ยโอเคนะครับซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินหนี้สินมันน้อยอยู่แล้วก็เน้นไปเลยก็คือจ่ายปันผลนะครับแล้วก็หนี้สินตามกฎหมายนะครับอันนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับถือว่าเป็นบริษัทที่โคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับในส่วนของงบดุลงบกระแสเงินสดถือว่าอยู่ในเกณฑ์เลยเราไปดูภาพรวม5ปีกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของงบการเงินภาพรวมนะครับถ้า5ช่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เราดูไปแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ประมาณ 2,800 ล้านนะครับนิ่งๆทรงๆก็ถือว่าเป็น defensive stock นะครับหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งแต่ว่าไม่ใช่หุ้นเติบโตนะครับอันนี้ในส่วนของรายได้เราดูตรงนี้นะครับ 2,000 2,200 1,600 1,600 อันนี้ drop ลงมา2ปีล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ เรื่องของ งานก่อสร้างเรื่องของสงครามการค้าอะไรต่างๆก็ มันจะมีผลกระทบโดยตรงต่อการลงทุนนะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของกำไรสุทธินะครับจาก200กว่าล้านนะครับตอนนี้ก็เหลือ100กว่าล้านอย่างนี้นะครับคราวนี้ถ้าเราวัดจาก Q1 ของปี68นะครับอยู่ที่43ล้านถ้าเราเอาคูณ4นะครับก็อยู่ที่ประมาณ160ล้านนะครับก็น่าจะไม่หลุดจากปีก่อนหน้านั้นนะครับปี67นะครับฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าถ้ากำไรสุทธินะครับไม่หลุดจากปีที่ผ่านมาการจ่ายปันผลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ24สตางค์นะครับ24สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับเราก็คิดเป็นอยู่ที่ประมาณ 6% กว่าๆนะครับฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยเราก็ หมดกังวลไปในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับในส่วนของการจะจ่ายปันผลได้ไหมนะครับอย่างนี้นะครับ เรามาดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับที่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปอ่านนะครับเรียนหนังสือนะครับ เรียนบัญชีกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับ มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณา ROE อย่างไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับ จะดีมาตรฐานก็คือ 9 12% อย่างเงี้ยนะครับก็ drop ลงมาเหลือ5นะครับเหลือ 5% กว่าๆเงี้ยอันนี้ก็เป็นดีล่างนะครับตามลักษณะของวงจรธุรกิจทั่วโลกหรือว่าสงครามการค้าหรือว่าจะเป็นส่วนของตัวธุรกิจเองอันนี้ก็ถ้าได้รับผลกระทบเพื่อนๆต้องไปอ่านรายงานประจำปีนะครับดูสารจาก นะครับจากท่านประธานอย่างเงี้ยนะครับคณะกรรมการนะครับดูในเรื่องของความเสี่ยงมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปศึกษาดูนะครับถ้าเพื่อนๆตัดสินใจที่จะซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้หรือสนใจนะครับเรามาดูว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับนอกจากความรู้ความสามารถแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลย12บ้าง9บ้าง5บ้างนะครับ ที่ผมบอกว่ามันสู้นะครับตัวเลขพระเอกตัวจริงที่ผมนำเสนอในคอร์สนักลงทุน VI เชิงรุกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านะครับตัวเลข ROE ก็ดีนะครับหรือ PE เนี่ยนะครับมันแพ้พระเอกนะครับตัวจริงเสียงจริงที่ผมนำเสนอไปนะครับเพื่อนๆที่นะครับสมัครเรียนคอร์สนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับประมาณ20ท่านก็ได้รับประโยชน์ไปเต็มๆนะครับในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับหลังจากเราดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารคือ ROE นะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนเท่าไหร่แล้วนำมาจ่ายปันผลเท่าไหร่เราดูบรรทัดนี้ ประกอบนะครับผมบอกว่าถ้าจ่ายปันผลเฉลี่ยนะครับ 5% ขึ้นไป ผมถือว่าเป็นหุ้นที่ยอดเยี่ยมนะครับในส่วนของ defensive stock นะครับหรือหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งเหมาะสำหรับ defensive investor นะครับนักลงทุนเชิงรับผู้มุ่งเน้นนะครับรับปันผลอย่างดีเลยนะครับแต่หุ้นตัวเนี้ยนะครับเราดูจากตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ4ปีล่าสุดเนี่ยคือเกิน 5% อยู่นะครับในส่วนของ price to book value เห็นไหมครับ 2-3 ปีก่อนนั้นก็เกิน 1 ไปนิดๆหรืออยู่ระดับ 1 อย่างเงี้ยนะครับ ช่วงปีนี้นะครับก็ราคามีส่วนลดหรือ drop ลงมานะครับเห็นไหมครับ คราวนี้ในส่วนของPE นะครับเฉลี่ย 3 ปีนะครับ ถ้า ต่ำกว่า 15เนี่ยถือโอเคถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็คือนั่นแหละประมาณ 15 เท่านะครับประมาณ 15 เท่าปีล่าสุดไม่เกิน 20 เท่านะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับไม่เกิน 15 เท่าไปอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะโอเคนะครับในส่วนของการพิจารณา PE นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าอยากจะรู้พระเอกตัวจริงก็ลองพิจารณาใต้คลิปก็ได้นะครับก็หุ้นตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ พิจารณาจากตรงนี้นะครับก็เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างมีความสุขนะครับแต่เพื่อนๆต้องไปศึกษาในส่วนของ รายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาย้อนหลังไปสัก 5 ปี 10 ปีนะครับ เอาข้อมูลสัก 10 ปีก็โอเคนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะเก่าไปนะครับบางอย่าง แต่ถ้าเราอยากจะเห็นพัฒนาการของบริษัทเนี่ยเราอ่านไปเลยนะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าไปพักร้อนที่ไหนก็แล้วแต่ จะเอาหนังสือรายงานประจำปีของบริษัทที่ตัวเองลงทุน แล้วก็บริษัทคู่แข่งเนี่ย ไปเป็นขนมกรุบนะครับ ไปแทนหนังสือพวกแมกกาซีนนะครับ อะไรต่างๆนะครับ เขาจะอ่านอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่านหนังสือวันละนะครับประมาณ 500 หน้านะครับของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตเราในวันหนึ่งได้สัก 50 หน้าคือโคตรสุดยอดละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอดอลนะครับ และอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็เป็นบิดาแห่งการลงทุนแนว VI นะครับ หรือการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ ก็คือ เงินที่เราจ่ายซื้อหุ้นแต่ละหุ้นไปนะครับ มันต้องต่ำกว่ามูลค่าที่เราได้รับกลับคืนมา อันนี้คือไอเดียหรือว่าเป็น mindset เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในเรื่องแห่งการลงทุนหุ้น ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวย รวยทรัพย์ รวยปีติสุข รวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ